บ ทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะนะครับ มาเช็คนะครับ ไอ้นี่แหละ น้ำหนองนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากนะครับ เฮาเดินทางไปจังหวัดอุบลมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสวนเจ้าของครับ ว่าปลามันได้ออกบ่นะครับ หรือจั่งใด ตัวนี้กะอยู่คลองไส้ไก่ครับ หกตึงอยู่ บ่มีเวลาฮอดนี่ครับ มันตัดหญ้าบ่ได้พี่น้อง มันฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็รินแซมแซะอยู่นะครับ นี่เด้อ ตัวนี้นะครับ นี่มาเบิ่งร่องรอยว่ามีน้ำออกบ่นะครับ บ่ออกนะพี่น้อง มันล้นมาทางนี้ซื่อๆนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันหลายมันก็สิ มันมีท่อระบายอยู่คลองนี่อยู่นะครับ ตัวนี้สวนเกษตรเฮานะครับ เนี่ย มันตกหลายก็เลยบ่ได้ตัดหญ้าเลยพี่น้อง เบิ่งหกตึงๆอยู่นะ ย่างก็ยากเลยบัดทีนี้แบบนี้ เพียฮอยน้ำมันเอ่อขึ้นมานะครับ พวกปลาเข็งมันก็สิปีนอยู่ดอกพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี่ครับ น้ำมันลวดถนนมาเลยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมมาเบิ่งท่อก่อนว่ามันมีบักหอยเชอรี่บ่ ตันบ่ โอ้ ปลา ปลา นี่ครับ อันนี้ก็แหว่ง นี่ครับ เดี๋ยวจะได้เอามาใหม่นะครับ พืชใหม่มาใส่ มันจะเป็น อันนี้ มาเฮาให้ปลาน้ำไหลออกเลยพี่น้องเด้อ แล้วมันก็ไหลออกเป็นทอดๆ อันนี้มันผุแล้ว เดี๋ยวจะเอาอันใหม่มา นะครับ นี่แหละหม่องน้ำออก นี่ละปลา ถ้ามันออกมา มันก็สิออกมาอยู่พี้นะครับพี่น้อง มันออกได้ มันก็ออกมาอยู่พี้นะครับ อยู่หนองนี่คือเก่านี่ นี่น้ำออกจากนี่ออกไปพู้นนะครับ อันนี้ก็เอาปลาตะเพียนแม่มันมาลงแล้วนะครับ เนี่ยแม่นมาลงหลายเติบกับลูกมันนะครับ ปลาตะเพียน เดี๋ยวจะพาพวกผ้าไอ้เขียวมาไอ้รัดปากท่อไว้บ่ให้ปลาออกไปนะครับ แต่ว่าน้ำไหลปลามันบ่ออกพี่น้อง มันมีแต่นี่แหละครับ บินหาน้ำนะครับ มีแต่มันสิบินหาน้ำนะครับ ปลามันสิไปนำท่อ น้ำไหล ปลามันสิทวนน้ำนะครับ มันบ่ออกดอก มันสิบินขึ้นมาพี้แหละ บ่อพี้ โอ้ย ฝนแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย บ่ได้เหียดจักเทื่อ นี่ครับ เพิ่นก็พู้น เขาเจ้าก็ตัดหญ้าให้งัวอยู่ นี่ครับ สวนเฮากะปล่อยก่อนช่วงนี้พี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก หน้าแล้งมาจั่งลุยกันจักเคิ่งเดือนนะครับ ตัดหญ้า น่าจะมากกว่าเคิ่งเดือนอยู่ครับ ตัดหญ้าตัดนี้นะครับพี่น้อง ให้มันแล้งก่อน เข้าสู่หน้าหนาวพุ่นล่ะพี่น้อง เข้าสู่หน้าแล้งจั่งสิได้จัดการให้แปนมินลินเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งพวกต้นไม้ต้นไหล ก็แต่งไปแล้วก็มีนะครับผม เป็นบางส่วน เป็นบางต้น มื้อนั้นก็มาหว่านขึ้นไปกินอยู่บาทหนึ่งครับพี่น้อง เพราะผมสิคัดเอาตัวใหญ่ออก แล้วให้มันเหลือแต่ตัวน้อยนะครับ <coughs> เพราะว่าเราต้องเอาหัวอาหารมาบำรุงให้เขาใหญ่ ก็สิเอามาจักถุงหนึ่งอยู่ครับ เอามาบำรุงลูกน้อยเขา ให้มันใหญ่ เพราะมันหวิดอันนั้นนะครับ จั่งให้มันกินหญ้ากินยูไป ปลาตะเพียนมันใหญ่เร็วอยู่ดอกครับ ผมปล่อยบางใดๆ ตัวส่ำ ห้วย วันเฮ็ดส้มขายได้ครับ โอ้ หน่อไม้ก็ได้ ขึ้นบ่เซาจักเทื่อ อันนี้ก็เป็นข่าลิงพี่น้องเด้อ เพิ่นตัดลง นี่ ก็ตัดแต่งเป็นบางส่วน แล้งมาเฮาก็ต้องเก็บกิ่งไม้กิ่งไหลออก เพื่อให้มันตัดหญ้าง่ายๆ นะครับ นี่เป็นข่าลิงนะครับ รถแมคโครถม นี่ก็ นี่ขึ้นอีกแล้ว บางใดๆ ผมก็ตัดเอาไปแจกเขาเจ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ตัดอีกแล้วนี่ คราวเดียว อยู่ป่านั่นบ่ทันไปย่างไปเบิ่งเลยครับ แม่น ปลานิลพี่น้อง เดี๋ยว น้ำมันลวดกันนะครับ ปลานิลผมฝั่งนั้นสงสัยมาอยู่ทางนี้เบิดแล้ว เพราะว่ามื้อที่ผมเอามาปล่อยนะครับ เพีย มันมาอยู่ทางพี้เบิดแล้ว <coughs> ปลานิล น้ำมันลวดได้พี่น้อง เพราะว่าสายนี้น้ำบักคักเลยแหละ สายนี้ เงียบๆ อยู่พี่น้อง ตื่นน้ำใหม่อยู่พี่น้องเด้อ น้ำมันบ่นิ่งนะครับ มันเป็นกลิ่นน้ำใหม่ มันก็เลยบ่ทันได้ค่อยมานะครับ เต็ม มื้อนั้นผมก็เอาหนองกลางพี่น้องมาปล่อย หนองศาลากลางน้ำ ก็ 600 กว่าตัวอยู่ คิดว่านะ มัน 3 บาท บาทตะบักเต็มแหพุ้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวมันน้ำใหม่ ปลาน้ำใหม่ ตาปลาน้ำลวด มันจะได้กินซ่าอยู่พี่น้อง มื้อนั้นก็หว่านบาทหนึ่งก็ได้ปลาเข็งส่ำฝ่ามืออยู่ เอ้ย ส่ำ 3 นิ้วอยู่ แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ จักสามตัวนี่แหละ ตัวใหญ่เติบ หนึ่งบัก พุ้นละครับ หนึ่งพอดีๆ พี่น้อง น้ำใหม่มันบ่ทันมาพี่น้อง มันบ่ได้กิน ถ้าเป็นน้ำปกตินะครับ แป๊บเดียวบึมบั่มบึมบั่มมาเลยนะครับ โอ้ย ไปไสก็ลำบากพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถปิกอัพรถหยังเข้านาบ่ได้นะครับผม ต้องใช้รถไถอย่างเดียว ลำบากอยู่พี่น้องเด้อ นี่ก็ได้ เฮาก็อยากเฮ็ดจนว่าแหละพี่น้อง ก็สวนเกษตรเฮา แต่ว่ามันลำบากแฮงพี่น้อง เนี่ย หกตึง มันบ่แล้ง ว่าไงปีนี้ฝนดีนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นอิหยังทุกภาคนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำท่วมชัยภูมินะครับ จมอยู่บาดาลเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยขนาดเพิ่น เฮาก็ยังว่าดีนะครับ นี่ ที่สวนเกษตรบ่ได้รับความเสียหายนะครับ เนี่ย เพียงแค่ว่าพวกหญ้ายูเฮาบ่ได้ดูแลมันซื่อ มันหกครับ มันเบิ่งบ่ได้ดอก แต่ว่าหม่องอื่นผมไปเห็นนะครับ ที่ผมไปอุบลพี่น้องเด้อ สวนเกษตรผสมผสานแห่งหลายทั้งนั้นนะครับ จมเบิดเลยนะครับผม บางหม่องที่เพิ่นเฮ็ดสวนเป็นแลนด์มาร์คนะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นลงทุนหลายๆล้านนะ จมเลยนะครับ ตอนนั้นละตนสิ่งก่อสร้างงามๆ แล้วก็เฮ็ดให้คนไปกินข้าวกินน้ำ เป็นแลนด์มาร์คนะครับพี่น้องเด้อ อยู่เส้นไอ้หยังขุนหาญนะครับ เส้นขุนหาญแหละพี่น้อง อยู่ติดถนนสี่เลนนะครับ เส้น 24 มาพี่น้อง โอ้ ผมแบบนั่นแหละตนเขาเจ้าครับ มันหยุด มันจมเลยนะครับผม เช็คปลาพี่น้อง ปลามันออกบ่ ให้ออกนะ มันออกแท้พี่น้อง แต่ว่ามันสิ น้ำมันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง <coughs> ก็คือสิบ่ออกเบิดดอกพี่น้อง พุ้น พุ้นเด้ พุ้นนะครับ ก็หลายอยู่ เดี๋ยวให้น้ำนิ่งพุ้นพี่น้อง เฮาจั่งสิรู้ว่ามันน้อยหรือหลาย ตอนนี้มันเป็นน้ำใหม่อยู่นะครับ <coughs> แต่ว่าบ่ออกดอก เพราะว่าปลาพวกนี้มันเป็นปลาคล้ายๆกึ่งเลี้ยงกึ่งปล่อยนะครับ มันก็เลยบ่ไปธรรมชาติปานใด มันก็สิอยู่ของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ บางหันหว่านเหยื่อไปน้อยหนึ่ง มันก็มากินอยู่ แสดงว่าก็ออกบ่เบิดดอก อันนี้ก็เหลือหลายอยู่ครับ สูบออกมื้อนั้นนะครับ พุ้น สูบยังเกยเทะเลออยู่ บริษัทเตรียมการนะครับ เพื่อว่านี่แหละ มันเกิดหยังขึ้นจั่งซี้ เฮาจะได้สูบน้ำได้ทันท่วงทีนะครับ ก็เลยตั้งสูบไว้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำท่อระบายของผมมันมีอยู่ แต่ว่ามันหนุนกันกับคลองข้างหน้าแล้วนะครับ มันก็เลยบ่รู้ว่า <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันก็บ่ได้ขุด มันต้องขุดอีกฝั่งพุ้นนะครับ ท่อระบายน้ำออกไปทางนานะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องนะครับ แก้ปัญหาคือเอาสูบพญานาคน้อยนะครับ สูบเบนซินเฮานี่แหละ มาตั้งไว้รอเลยนะครับ เพื่อมันตกบ่เซาจักเทื่อ เฮาก็คืออย่างผมรอบที่แล้ว ดีนะผมสูบออกรอบที่แล้วนะครับ เนี่ย พอแต่ผมสูบปุ๊บ มันหนักบักคักเลยพี่น้อง 2-3 ชั่วโมงนะครับ จนน้ำไหลลาด เนี่ย ลาด ลาด ลาดเบิดเลยนะครับ หน้าคูเฮานี่ เนี่ย ฮอยมันลาดพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เนี่ย เห็นบ่ เป็นฮอย มันลวดเลยนะครับ เนี่ย น้ำลวดเบิดเลยเนี่ย รอบถนน เห็นบ่เนี่ย ฮอยหญ้าล้มครึ่งหนึ่งอยู่เนี่ย เนี่ย มันลวดเบิดเลยนะครับ ลวดมาหาฝั่งนี้นะครับ ปลามันก็ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนั้นมันบ่ได้ลวดนะครับ คือน้ำมันมาอยู่นี่ แล้วมันทยอยนะครับ ออกไปนะครับผม ตัวนี้ นี่แหละ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กะนั่นแหละ ภาวนาอย่าให้มันออกไปหลาย เห็นพอได้เอาไว้ถ้ากินแต่ของนี่ ทั้งนี้ก็เหลือหลายครับ ผมหว่านเหยื่อบ่หั่นนี่ เหลือหลายอยู่ จุ่มต่ำจุ่มต่ำเต็มอยู่ แต่ว่าความเข้าใจนั่นคือน้ำมันลวด แต่ปลามันสิบ่ไปดอกพี่น้อง ปลามันสิทวนน้ำนะครับ ผมว่าปลามันก็สิแม่นไปก็ไปบ่หลายนะครับ นี่ เพราะว่าบางหันผมหว่านเหยื่อก็หลายอยู่ไหม มันลวด แต่ว่าปลามันต้องทวนน้ำนะครับ ปลามันบ่ไปนำน้ำดอกผมว่านะครับ มันเหมือนปลาลงนะครับ มีแต่ปลาขึ้นนะครับตอนนี้ นี่ครับ เบิ่งทางหน้าสวนผม เดี๋ยวแล้งมาเนี่ยผมจะจัดการเอารถแมคโครมาโลดพี่น้อง มาถมให้มันเบิดเลยเนี่ยน้ำมันนี่ จื้นแฮงลำบากแฮงพี่น้อง อันเล็ดโตนนะครับ เฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง มันฝนตกตลอด แล้วก็ปลูกต้นไม้บ่ได้ ของผมมันเต็มหมดแล้ว ผมปลูกมาฮอด 3 ปีแล้ว มันบ่เต็มก็ให้มันรู้ไปเพียงพี่น้อง เนี่ย ผมปลูกเต็มเบิดเลยนะครับ ฝนตกจอกๆแกกบ่ได้นะครับ อยู่ช่วงที่ผมมันเฮ็ดเกษตรใหม่ๆนะ ผมได้นำอย่างเดียว ผมได้ขุด เอาบักโจกไปขุด ปลูกฝัง ฝัง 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 ฝังเลยนะครับนี่ แต่แล้วตอนนี้มันเต็มเบิดแล้ว ผมจักสิปลูกอิหยังนะครับ มีแต่สิเฮ็ดพวก เฮ็ดอย่าง